ใส่บะโอกับจะไคร้ลงไป หมูดเบาๆให้เข้ากันนะครับเนาะโอ้โห ใส่ใบผักชีฝรั่งใส่จะไคร้ด้วยนะครับใส่น้ำปู มาครับมาครับมาครับยังอยู่ที่เดิมนะครับเนอะบ้านป่าซักบ้านทุ่งป่าคา แม่ใจพะเยาครับผมมา เดี๋ยวเรามารังสรรค์เมนูล้ำๆกันครับทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายเตรียมขอบเตรียมครัวนะครับลูกเมืองผ่านมานะครับเนี่ยโมจิทำเมนูอย่างเจ้าลูก
ตำโอ้
ตำส้มโอ
ไม่หมดของเนี้ยไม่ใช่
อันนี้บะโอกะค่ะลูก
ไม่มาอย่าง
อันนี้มาอย่างลูก บะโอ ช่วยแม่แกะบะโอหน่อยจ้ะ ผมจะตำส้มโอใส่น้ำปูนะครับนะ
เจ้า
หม้อๆนะครับ
แต่เด็นใส่หน้า
เอาสะเด็นใส่หน้าลูกอะ
เออขอโทษนะคะไม่เอาแทบลือปีทับเอง
บานๆเลยครับวันนี้นะเอาเอาเนี้ยผมมา โซะบะโอนี่ใส่จะไคร้ด้วยครับถ้ามีมะเขือแจ้นะมาใส่มะเขือแจ้ด้วยล้ำเนอะ ของกินล้ำอยู่ที่ชูรสนะครับเนาะชูรสใส่ลงไปครับ หอมเตรียมนะครับกระเทียมเนี่ยเตรียมมาเรียบร้อย พริกแดงพริกเนี่ยเก็บมาสดๆจากตอดจากเก้าเลยครับ นะครับผมพริกใส่ลงไป โซะบะโอครับโซะบะโอมาครับมาครับตามให้แล้วกัน แล้วก็ น้ำปลาห้าสำเร็จรูปนะครับเนาะ โซะบะโอใส่น้ำปูไหมนี่เหมาะ กวดใส่เลยครับ แปดจอนป่ะครับเนาะ นี่ครับ อืม อืมกากินกันตึงหอมแล้วครับ ใส่บะโอกับจะไคร้ลงไป หมูดเบาๆให้เข้ากันนะครับเนาะ ส้มโอมันเฮาครับเดี๋ยวใส่ผักอย่างก็จบเลย ผักชีฝรั่งนะครับเนาะสดๆจากตรงนะครับเด็ดมาเนาะ ใส่ลงไปครับ พอละ เป็นไงครับโอ้โห นี่นะครับตำบะโอบ้านเฮานะครับเนาะ อืมตำบะโอหรือว่าส้มโอครับใส่ใบผักชีฝรั่งใส่จะไคร้ด้วยนะครับใส่น้ำปู น้ำปูนี่ใส่ใส่นักไปหน่อยดูดำกิ๊ก เหมาะเอามาอย่ากำเด้อลงไรปัว เมย์เดี๋ยวมาจิ้มนะ กินกับผักแค่เนี่ยนะครับเนาะผักคุณนกเนี่ยนะ
ต้องรับผิดชอบป่าที่จอบมาได้ก่อน
อืม
เดี๋ยวใส่กันย้ำกินกันย้ำนอนนะครับใส่น้ำบุย
อ๋อก็อันนี้ครั้งแรกนะครับเนาะ
นี่ครั้งแรกเลยพอละ
อ่า
อืม
ก็ไม่น้อยก็เนาะ ครั้งแรกไม่เป็นไรนะครับคำต่อไปค่อยว่ากัน
อืม
เป็นไงครับ
เหมาะเหมาะอยู่เหมาะอยู่
มัวอยู่นะครับเนาะ
อืมมาแต่เฮ้ย
หอมหอม
อืม
เห็นไหมครับ
มาเอานัก
นี่กับผักแค มาครับมาครับมาครับเปลี่ยนสถานที่ในการกินนะครับเนาะ อันนี้คือโซะโบโอใส่น้ำปูนะครับใส่จะไคร้น้อยใส่น้ำปูน้อยนะครับเนาะ ใส่ผักชีฝรั่งนะครับโอ้โหน้ำลายปุ มา อืม นี่ฮะ กับใบผักแข โอ้บะโอหวาน มา กับใบกระถินนะครับ อืม เพราะ โซโบเมืองเมืองมันเขานะครับเนาะตำส้มโอนะครับแบบเมืองเมือง ใส่น้ำปู นี่ครับเอามา อืม
เห็นได้มั้งก็
ยอด มีมาไหม
เอาละ
อืม
โอ้ยอย่าล้ำเว้ยลูก มันซอกเก้าอี้ละ มาเอิ้นเอิ้นหัวเขามาละ
อืมเอิ้นเอิ้นพูดนะครับเนาะ
มาละ
มากินด้วยกันกินด้วยกัน
<coughs> มา
อืมนี่เหรอ เจ้าพอดี
เรามาจิ้มครับฝีมือโยครับผม
ครับผม ล้ำก็ว่าล้ำนะครับบ่ล้ำก็ว่าล้ำนะครับเนอะ
อืมมาแต่เฮ้ย
หอมหอม
อืม
เห็นไหมครับ
มาเอาแล้ว
นี่กับผักแค อืม ถ้าประเภท
พี่กอ
กับพริกเลยนะ อืม
พี่กอของแต่
อืมกระถิน คุณตัวเอากับลาบกับซานะ
อืมฮึ
เอามากับนี่กับเปิ้งอยู่
ผมกำเดียวเว้ย
อืม
มอแต่
อืมมากับน้อย กินกับยังไง
เดี๋ยวก่อน
เผ็ดเหรอ
อืม
อืมลองใส่พริกนี่ไหมเผ็ดเผ็ดหม้อขนาดเลย
อืม
โอ้กำใหญ่เลย
เดี๋ยวมันดอกไปได้
อืม มันตึ้งมันค่อยดูดเหมือนกินลาบกินซ่านะ
เต่าเฮ้ย
มันตึ้งเหมือนยังลาบยังซ่านะครับเนาะ
ตัวกับหม้อครับ
นี่นะ โอดอีกแล้วครับนี่นี่ มาครับเอามาพี่น้อง อืม สุดยอด จะไปแล้วครับ
ไป เมนูต่อไป
มา แม่นี่ก่อน กินครับ พักนี่ก่อนนะ
ข้าวเข็มจะหมดอ่ะ แค่จะหมดอ่ะ
อืม คือ
โลกกำลังขึ้นมาแล้ว จะมา
หั่นผักกระถินนี่ดึงกึดเตืองหานี่แต่เฮ้ย
ต้มโยกับ
ลาบซะ มา
ได้เตรียมไว้ใช่ครับ
ยอด อืมเดี๋ยวไว้ตรงนั้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะมูจะได้กินครับ ไผ่มันคือน้องเมียพอครับ ตำโอ ใส่น้ำปู คือ แสบแห้ง